แพรวเป็นนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาเข้าโรงเรียนประจำจังหวัด และมาอยู่ที่หอพักรุ่งเรือง หอพักแห่งนี้เป็นหอพักหญิง ซึ่งจะมีแต่ผู้หญิงพักอาศัยอยู่เท่านั้น และห้ามผู้ชายเข้ามาที่หอพักนี้เด็ดขาด วันแรกที่แพรวมาถึง แพรวได้พักห้องเดียวกับลูกเกด ซึ่งเป็นรูมเมทเพื่อนร่วมห้อง ซึ่งหอพักรุ่งเรืองแห่งนี้ จะให้นักเรียนพักอาศัยอยู่ด้วยกันห้องละสองคน แพรวรู้สึกตื่นเต้นดีใจมากที่ได้มาอยู่ที่โรงเรียนใหม่ ซึ่งใหญ่โตกว่าโรงเรียนเดิมที่แพรวเคยอยู่มา อีกทั้งยังได้มาอยู่หอ จะได้เป็นอิสระจากที่บ้าน และเหมือนกับว่าได้ใช้ชีวิตส่วนตัวอย่างอิสระ แพรวได้ทำความรู้จักกับลูกเกด ซึ่งลูกเกดเป็นรุ่นพี่ของแพรวหนึ่งปี ลูกเกดอยู่ที่หอพักรุ่งเรืองนี้มาก่อนแพรวอยู่แล้ว แพรวสังเกตเห็นว่าลูกเกดเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูด ถามคำตอบคำ และมักจะไม่ค่อยสบตากับแพรวสักเท่าไหร่ และชอบนั่งเม่อเมอนั่งเฉยๆ ใจลอยอยู่คนเดียว เหมือนนั่งคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากๆ แถมยังชอบอยู่ห้องมืดๆ บางทีก็ไม่ค่อยชอบเปิดไฟ ชอบนั่งอยู่ที่มืดๆคนเดียว บางครั้งที่แพรวเข้าห้องมา แพรวนึกว่าไม่มีใครอยู่ เพราะว่าห้องมืดสนิท แต่พอเปิดไฟขึ้นมา แพรวก็ต้องตกใจ เพราะลูกเกดนั่งอยู่ในห้องมืดๆนั่นเอง เป็นแบบนี้อยู่หลายครั้ง จนแพรวเริ่มชินและคุ้นเคยกับลูกเกด แต่แพรวก็ไม่ค่อยชอบบรรยากาศตอนที่อยู่ในห้องร่วมกับลูกเกดสักเท่าไหร่ แพรวอยากจะขอย้ายห้องพัก แต่ห้องเต็มทุกห้อง แพรวจึงต้องทนอยู่ห้องเดียวกับลูกเกดต่อไป จนกว่าจะมีห้องว่าง ซึ่งแพรวก็คิดว่าถ้ามีห้องอื่นว่างเมื่อไหร่ แพรวก็จะขอย้ายห้องทันที วันหนึ่ง ขณะที่แพรวกลับจากโรงเรียน แพรวเปิดประตูเข้ามา ไฟในห้องมืดสนิทเหมือนเดิม แพรวคิดว่าลูกเกดก็คงจะนั่งอยู่ในความมืดเหมือนเคย แพรวค่อยๆใช้มือคลำหาสวิตช์ไฟเพื่อเปิดไฟ แต่มือของแพรวกลับไปสัมผัสกับอะไรบางอย่าง มันนุ่มๆ ราวกับผิวหนังคน แต่ดูเหมือนมันจะนิ่มกว่า และเหมือนจะเละๆ แฉะๆด้วย แพรวตกใจสุดขีด รีบควานหาและเปิดสวิตช์ไฟ เมื่อไฟเปิดติดขึ้นมา แต่กลับไม่มีอะไรเลย แพรวโล่งใจ แล้วมองหาลูกเกด แต่ว่าไม่เจอลูกเกด วันนี้ลูกเกดไม่อยู่ที่ห้อง ลูกเกดยังไม่กลับมา แพรวจึงไปอาบน้ำ ระหว่างที่แพรวกำลังอาบน้ำอยู่นั้น แพรวก็ได้ยินเสียงประตูห้องเปิด และมีเสียงคนเดินอยู่ภายในห้อง แพรวก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าลูกเกดคงจะกลับเข้ามาแล้ว แพรวจึงอาบน้ำต่อไป อย่างสบายใจ พอแพรวอาบน้ำเสร็จ เมื่อเดินออกมาจากห้อง ก็พบว่าภายในห้องนั้นว่างเปล่า ลูกเกดยังไม่ได้กลับเข้ามา หรือว่าเราจะหูแว่วไปเอง หรือว่าเสียงห้องข้างๆ มันจะสะท้อนเข้ามาในห้องน้ำ แพรวคิด และรีบเตรียมตัวทำการบ้านและอ่านหนังสือ เมื่อแพรวนั่งลงที่โต๊ะหนังสือ แพรวรู้สึกแปลกใจ เพราะของใช้ส่วนตัวของแพรวมันถูกเคลื่อนย้าย ปากกา ดินสอ ที่แพรวเก็บไว้ในกล่องดินสอ และใส่ไว้ในลิ้นชักไว้แล้ว มันถูกหยิบออกมา และกระจัดกระจายอยู่บนโต๊ะ หรือว่าจะมีโจรเข้ามาขโมยของ แต่ที่หอนี้ก็มีรปภนี่นา โจรไม่น่าจะเข้ามาได้นะ หรือว่าจะเป็นพี่ลูกเกดมาแกล้งเรา พี่ลูกเกด พี่ลูกเกด พี่ลูกเกดอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า เงียบ ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมา แพรวจึงนั่งเล่นโทรศัพท์เพื่อฆ่าเวลา ระหว่างที่รอลูกเกดกลับห้อง ในใจของแพรว ตอนนี้ก็ว้าวุ่นใจและสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในวันนี้ แพรวคิดหาคำตอบว่ามันคืออะไรกันแน่ แพรวเริ่มกลัวที่จะต้องอยู่ที่ห้องนี้คนเดียว สักพัก ลูกเกดก็เปิดประตูเข้าห้องมา แพรวดีใจ เพราะอย่างน้อยก็จะได้มีเพื่อนอยู่ด้วย ลูกเกดมีท่าทางเหนื่อยล้า เธอล้มตัวลงนอนบนเตียง และหลับไปในทันที ทั้งๆที่อยู่ในชุดนักเรียน แพรวกำลังจะเล่าเรื่องราวประหลาดๆที่เกิดขึ้นให้ลูกเกดฟัง แต่ลูกเกดก็หลับไปก่อนซะแล้ว พี่ลูกเกด วันนี้นะ เออหืออ้าว หลับไปซะละ นี่ไปอดหลับอดนอนที่ไหนมาเนี่ย หรือว่าจะเรียนหนักจนเพลีย หลับไปเลย ดูสิ น้ำก็ไม่ยอมอาบ เฮ้ย เช้าวันรุ่งขึ้น แพรวตื่นขึ้นมา ก็ไม่พบลูกเกดแล้ว แพรวคิดว่าลูกเกดคงจะรีบไปโรงเรียนแต่เช้าแล้ว ในเย็นวันนั้น แพรวกลับห้องมา แพรวเห็นลูกเกดนั่งอยู่ในห้องอยู่แล้ว แพรวรู้สึกใจชื้นขึ้นมา เพราะจะได้ไม่ต้องอยู่ห้องคนเดียวอีก แพรวไปที่โต๊ะของเธอ แต่ก็ต้องประหลาดใจอีกครั้ง เมื่อพบว่าปากกาและดินสอ วางกระจัดกระจายอยู่เต็มโต๊ะอีกแล้ว ทั้งๆที่เมื่อวาน แพรวก็เก็บใส่กล่องดินสอ และเก็บไว้ในลิ้นชักเรียบร้อยแล้ว แพรวรีบถามลูกเกดทันที พี่ลูกเกดจะใช้ปากกาของแพรวเหรอคะ เปล่านี่ แล้วพี่ลูกเกดมารื้อโต๊ะของแพรวและเอาปากกาดินสอออกมาแบบนี้ทำไมล่ะคะ พี่ไม่ได้ทำนะ แล้วใครจะทำล่ะคะ ในเมื่อเราอยู่กันสองคน แพรวก็เพิ่งจะกลับเข้ามา เมื่อวาน แพรวก็เก็บเรียบร้อยแล้ว พูดถึงเมื่อวาน เมื่อวานก็เป็นแบบนี้ทีนึงแล้ว แพรวว่าจะถามพี่ลูกเกด แต่พี่ลูกเกดหลับไปก่อน พี่ไม่รู้ พี่ลูกเกดจะแกล้งแพรวเหรอคะ ไม่นะ พี่ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำ แพรวรู้สึกโกรธและงงและสงสัยในตัวลูกเกด ตั้งแต่แรกที่ลูกเกดทำตัวประหลาดประหลาด แพรวก็ยังพอรับได้ แต่นี่เริ่มมายุ่งวุ่นวายกับของใช้ส่วนตัวของแพรว แพรวคิดว่าลูกเกดคงอยากจะแกล้งเธอ แพรวจึงคิดหาวิธีที่จะจับให้ได้คาหนังคาเขา แพรวซื้อกล้องวงจรปิดมา และแอบติดไว้ในตัวตุ๊กตาหมี และเอาตุ๊กตาหมีมาวางไว้บนเตียง เพื่อจะแอบดูเหตุการณ์และพฤติกรรมของลูกเกดตอนที่แพรวไม่อยู่ห้อง กล้องวงจรปิดของแพรวเชื่อมต่อกับแอปในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสามารถดูเหตุการณ์ในห้องได้อย่างเรียลไทม์ ในช่วงพักกลางวัน แพรวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อดูแอปกล้องวงจรปิด แต่แล้วแพรวก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะภาพที่เธอเห็นมีคนอยู่ในห้องของเธอ แต่เมื่อแพรวจ้องดูดีๆ คนเหล่านั้นดูเหมือนจะไม่ใช่คน เพราะมีร่างกายและหน้าตาที่เละเน่าเฟะอย่างกับผี นี่ฉันตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อมาจับโจร แต่ต้องมาเจอกับพพพพผีเนี่ยนะ